เมื่อวานปรากฏว่าทั้งอาจารย์บวรศักร,รองนายกและทั้งนายกอนุทินชาญวิรุณสูงไฟการเมืองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ e แกก็แกก็ตอบคําถามตามคันลองที่แกจะต้องตอบก็สื่อไปถามอะแกควรจะตอบได้แหละสือ่อไปถามว่าไอ้สิ่งที่ออกจากปากทั้งอาจารย์บวรศักและนายกอนุทินวามันเหมือน วางระเบิดตัวเองฝ่ายการเมืองให้ให้ลูกโชนขึ้นมาเลยมันเริ่มจากตรงนี้ก่อนนักข่าวไปถามอาจารย์ตระบักดักรองนายกเรื่องข้อกฎหมายว่าด้วยการยื่นซักฟอกและการยุบสภาค่ะพวกกันว่าถ้าฝ่ายค้านยื่นยื่นซักฟอกนายกอนุยุบสภาไม่ได้นะจริงหรือไม่มีข้อยกเว้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างไรปรากฏว่า อาจารย์เปื้อของกองระผมอาจารย์บวรศัก,กดิ์มือกฎหมายมือกฎหมายมือหนึ่งก็บอกว่าอไอ้ที่พูดกันว่าถ้าฝ่ายค้านยื่นซักฟอกแล้วจะยุบสภา,มายยไม่ได้นะมยุบสภาไม่ได้มันไม่จริงอม,มันไม่จริงนั่นอ่านกฎหมายแค่บรรทัดเดียว<อ>มันต้องอ่านหลายๆบรรทัดถ้าอ่านหลายๆบรรทัดก็จะพบว่าแม้ว่าฝ่ายค้านยื่นซักฟอกแล้วนายกก็ยังสามารถจะยุบสภาได้จนกว่าจนกว่าจุดจุดจ<อ>ุดไปฝั่งไปฟัง่งอาจารย์บวรศักดิ์บอกอย่างไรเช็ดค่ะ ที่หนูถามน่ยก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเวลานี้คือว่าการห้ามรัฐบาลยุบสภาผู้แทนราษฎรเพราะการยื่นยัติไม่ไว้วางใจดังกล่าวจะเริ่มเมื่อใดและสิ้นสุดของเมื่อใดถ้าดูแต่ตัวหนังสือของมาตรา151วรรคสองที่ใช้คำว่าเมื่อได้มีการเสนอยัตติตามวรรคหนึ่งแล้วจะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ ก็อาจจะบอกว่ายื่นจติตไม่ไว้วางใจก็ห้ามยุบสภาแล้วยื่นปั๊บก็ห้ามยุบป,ปุ๊บนะไม่ต้องดูอย่างอื่นการตีความอย่างนี้เป็นการตีความง่ายแบบตัวอักษรล้วนๆไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยคนไม่ต้อเรียนกฎหมายก็พูดได้ดูจะง่ายเกินไปแต่ต้องอ่านให้จบวักเขาบอกว่าห้ามยุบสภาผู้แทนราษฎรเว้นแต่ จะมีการถอนยัตติหรือการลงมติได้คะแนนเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่งเราก็จะเข้าใจได้ถูกต้องว่ามันจะเริ่มห้ามยุบก็ต่อเมื่อยัตติที่ยื่นนั้นถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์และบรรจุระเบียบว,วาระแล้วแจ้งในายมนตรีทราบแล้วตามข้อบังคับการประชุมสรุปสรุป อาจารย์เปิร์ตบอกว่าถ้าประธานสภายังไม่ได้บรรจุเข้าวาระนายกยังสามารถแล้วแจ้งให้นายกทราบนะเข้าเจ้าสอยคุณนายกก็ยังสามารถที่จะยุบสภา,าได้แม้จะยื่นแล้วนะแปลไทยเป็นไทยวันที่ฝ่ายแค้นยื่นซักฟอกลากเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันที่ประธานสภาบรรจุวาระ ก่อนบรรจุวาราไอ้ห่วเวลาตรงนั้นมันยุบได้ทุกวันใช่ก่อนบรรจุวาระคำถามก็คือโดยธรรมชาติเมื่อยื่นยะติปั๊บยติสักฟอกปั๊บประธานจะต้องตรวจสอบยติก่อนครบท้วนสมบูรณ์หรือไม่ใช่ค่ะตามที่ยื่นมาก่อนที่จะกําหนดแจ้งบรรจุวาระจากนั้นจึง สั่งบรรจุวาระใช่ก็ต้องไปสั่งให้บรรจุวาระด้วยดังนั้นนับจากวันที่ยื่นซักฟอกวันแรกเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสองามวัรสักสามวันสมมติสามวันบวกลบนะอืมเผอจะบวกเอานะใช่ค่ะถ้ามีปัจจัยอื่นๆื่นก็เจ็ดวันนั่นหมายความว่านายกรู้โจ์รู้การบ้านก่อนนะตัดสินใจได้ยังมีเวลาขอสอบก่อนเห็นข้อสอบก่อนฝ่ายท่านคุณยื่นซักฟอกคุณเล่นผมคุณเล่นทั้งครม หรือจะเล่นเฉพาะคนผมและคุณไว้ชีวิตผมเล่นพป้กองธรรมรัตคนเดียวไม่เล่นนายกอนุทินหรือเล่นนายกอนุทินด้วยมันเล่นทิศทางคอรมออนุทินมันจะเห็นทิศทางเพราะเห็นปั๊บตัดสินใจได้เลยใช่ว่าจะยุบหรือไม่ยุบอ่าถ้าสมมติไม่ได้เล่นนายกก็ไม่จำเป็นผมเป็นนายกสมผมเป็นนายกถ้าผมเป็นนายกนะเล่นผมใช่ไหมผมยุบแม่งเลยเอแล้วถ้าไม่ได้เล่นนายกไปเล่นร้องนายกในคอรมอของผมก็ต้อง พูดจาภาษาการเมืองระหว่างผมกับรองนายกของพรรคการเมืองนั้นลี้ีพายไปก่อนไหมอาวกันอย่างไรดีอลีภัยไปก่อนไหมหรืออะไรลดภาคุณยังร่วมรัฐบาลเขาต้าคุณยังอยู่ครบแต่ตัวคุณเองอะไปพักผ่อนก่อนมันอาจจะต้องอสลับหน้าเปลี่ยนเกมเล่นนิดนึ่งไหม <c oughs> หรืออะไรอย่างไรก็แล้วแต่นิดฝ่ายค้านเขาโวยอาจารย์เปิดอาจารย์กาษมาให้สัมภาษณ์อย่างนี้ ชี้ข้อกฎหมายหรือขู่ฝ่ายค้านก็แล้วแต่คนมองไม่รู้โอเคจะมองชี้ข้อกฎหมายก็ได้จะมองขู่ก็ได้ถ้าคิดเยอะและลึกซึ้งจากนั้นนักข่าวก็ไปถามนายกอนุทินเมื่อวานโหนายกพูดมีนัยยะนะถามฟังดีๆนะถึงจะถามนำก็เหรนักข่าวถามนำถามว่าท่านนายกท่านนายกได้ยกร่างพระราชกิจสีการยุบสภารอไว้แล้วใช่หรือไม่ถามดีชอบจังแน่คำตอบเป็นอย่างไรไปฟังเช่นค่ะ เตรียมร่างกฤษฎายุบสภาไว้หรือยังคะรู้ใจพี่ใดนนายช่วยถอดรหัสหน่อยสิหัวเลาะแล้วบอกว่ารู้ใจนี่แปลว่าอะไรอ่ะแปลไม่ถูกเลยเนี่ยจะแปลงไงดีเนี่ยถอดคมหน่อยสิหนูหนูจ้าไม่คยเข้าใจหนูจ๋าหนูจ๋าหนูจ๋าหนูหนูก็รู้ใจนายกอนุทิตไม่ใช่เหรอออะพอแล้ว Mm. Okay.